ไปเลย เปิดฉากมาเราจะได้เห็นตากล้องที่ถือแท็บเล็ตนั่นเอง และ Titan ที วี Man ก็โดน Skibidi Toilet ตัวหนึ่งยิง missile ใส่ หน้าจอก็เลยแตก และเราจะได้เห็นว่า Titan ที วี Man นั้นมีดาบแล้ว เพราะ Titan ที วี Man อาจจะเชื่อมดาบกับมือก็ได้ และมี Skibidi Toilet ตัวหนึ่งยิง missile มาใส่ และเลยโดนตัดไปเพราะว่า missile ตกลงมาใส่ตากล้องนั่นเอง และตัดฉากมาอีกฉากหนึ่ง ซึ่งฉากนี้เราจะได้เห็นว่าที่นี่คือฉากภาคที่เราจะได้เห็นนั่นเอง และนั่นคือปัญหาที่เราจะได้เจอวันนี้ ซึ่ง และฉากต่อไปเราจะได้เจอกับ G-Man นะครับ ผมพูดจริงนะครับ ผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับ อย่าลืมไปสั่งซื้อกันด้วยนะครับ อืม มันเป็นของ เออ ผู้สร้าง Skibidi Toilet เขาอะนะ อืม เขาส่งมาให้ผมอะ ให้ผมทำอะ เออ ซื้อด้วยนะ ไปซื้อที่ช่องเขานะ ซื้อที่ช่องผมไม่ได้นะ เออ ปะฉากนี้ก็เลยได้เจอกับเจ้า G-Man Skibidi Toilet ที่ออกมา และจากเมื่อกี้นั่นก็คือ มี Skibidi Toilet สองตัวที่ติดกัน ซึ่งเอาเจ้ากล่องอะไรก็ไม่รู้ไปนะ และเจ้า Mutant Skibidi Toilet ก็มาฆ่า และมีอัปเกรดแขนเลเซอร์มา และก็เลยบินหนีไป และมันก็เลยฆ่าตากล้อง แต่ว่าตากล้องไม่ตาย ก็เลยเห็นว่าเจ้าเจ้า Astro Skibidi Toilet มาดูว่าทำไมที่นี่ถึงเละเป็นอย่างนี้ และก็เลยตัดจบไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่